ใครเอาหนูทิ้งที่นี่ผี
ผีเอ้ยผีอะไรอะ
ผีตาโบ
เอ้ย แล้วเขาไปไหนแล้วอะเขาจับตัวหนูมาได้ยังไงอะ
เมื่อกี้เขาหายแล้วเขาก็รับหนูไว้
เพราะอะไรคะ
幸せならしならそドンドン幸せならしならそสวัสดีค่ะจะมาแสดงละครสั้น
โอเค เรื่องอะไร
นั่ง คนเดินทิ้ง
เด็กโดนทิ้งโอเค เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ว่าไงนิน
เจอคนทิ้งอยู่ตรงข้างทาง
คนโดนทิ้งเหรอเด็กหรือผู้ใหญ่อะ
เด็ก
เด็กเหรอไหนพาไปดูสิ
อะไร
ไป
นี่ไง
หุย เด็กโดนทิ้งเหรอเนี่ย
ช่วยหนูด้วยเดินทิ้ง
โดนทิ้งจริงมะเนี่ยทำไมยิ้มดีใจจังเลยล่ะคะ
ไม่ดีใจหรอกใครเอาหนูทิ้งที่นี่ผี
ผีเอ้ยผีอะไรอะ
ผีตาโบ
เอ้ย แล้วเขาไปไหนแล้วอะเขาจับตัวหนูมาได้ยังไงอะ
เมื่อกี้เขาหายแล้วเขาก็รับหนูไว้
เพราะอะไรคะ
ให้หนูอยู่อย่างนี้
เพราะหนูออกไปเล่นข้างนอกตอนกลางคืนคนเดียวใช่ไหม เด็กๆฟังไว้นะคะตอนกลางคืนอย่าออกไปเล่นข้างนอกคนเดียวนะคะโอเคมีเบอร์ติดต่อพ่อแม่ไหมคะจำเบอร์ได้ไหมโอเคเดี๋ยวติดต่อพ่อแม่ให้นะแล้วกลับบ้านกันนะคะโอเคไหมคะโอเค
เด็กๆอย่าไปเล่นข้างนอกคนเดียวนะคะต้องมีผู้ปกครองด้วยค่ะ
ค่ะไม่ว่าจะตอนมืดหรือตอนกลางวันใช่ไหมคะ โอเค
อย่าลืมกดติดตามช่องหนาเจียนด้วยนะคะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่มีเว้นเด็กโดนทิ้งไว้ได้ไหม